สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในซีรีส์ข้ามาจากอนาคตนะครับ EP ที่ 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับนะ เราจะเริ่มจากตัวละครกันก่อนนะครับ ก็มีอยู่ 2 ตัวละครนะครับที่น่าสนใจนะ ตัวแรกเนี่ยก็ชิเอลนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็ตัวเลนนะครับนะ ผมจะพูดถึงตัวชิเอลกันก่อนนะครับ ตัวละครนี้เนี่ยจะมี 2 เวอร์ชันนะครับนะ เวอร์ชันที่หลับอยู่นะครับ กับเวอร์ชันที่ตื่นแล้วนะครับนะ หน้าตาของมันเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าน่ารักเลยนะครับ ดูมีสีสันมากนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill กันนะ skill เนี่ยผมจะพูดตามความเข้าใจของผมนะครับ มันจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ skill แรกนะครับ เมื่อเริ่มต้น turn จะได้รับประแจนะครับนะ Construction Tool เนี่ยนะครับ ผมจะเรียกว่าประแจนะ ถ้าเราทอยตกพื้นที่ว่างหรือว่าพื้นที่ของเรานะครับ จะสร้าง landmark ทันทีเลยนะครับนะ อันนี้คือความสามารถของประแจนะครับ ประแจเนี่ยจะมีได้แค่ 1 ชิ้นนะครับ สะสมไม่ได้นะ เมื่อทอยเต๋า double นะครับ จะมีโอกาส 65% นะครับ จะได้รับประแจนะ และเมื่อเราใช้ประแจนะครับ จะสร้างด่านตรวจทันทีเลยนะครับนะ ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับ เพิ่มโอกาสทอยเต๋า double 35% นะครับ และเมื่อทอยเต๋า double 3 ครั้งนะครับ ภายใน 1 turn นะ จะมีโอกาส 90% นะครับ ย้ายไปพื้นที่ไหนก็ได้นะครับนะ ชิเอลเนี่ยครับ skill ของมันนะ จะคล้ายกับไว้มูฮุนของเซิร์ฟเราเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มีด่านตรวจนะครับนะ combo ของตัวนี้นะครับง่ายมากเลยนะครับ ก็เล่นด่านตรวจคู่กับหลุมดำนะครับ เป็น combo ที่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่มีมุดหลุมนะครับ คือแทบจะแพ้แล้วอ่ะนะครับ ไม่มีทางต่อต้านเลยนะครับนะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับ แต่ว่า skill ของมันเนี่ยดูธรรมดามาก เพราะว่าลิโกลิกาก็มีด่านตรวจนะครับ เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกใหม่นะครับนะ ตัวนี้เนี่ยต้องเน้นเบิ้ลเป็นหลักนะครับ เบิ้ลรัวๆ ประแจออกเรื่อยๆนะครับ ก็จะสร้าง land ได้ turn ละ3 land เลยนะครับ เราอาจจะเล่นสายยืนดักแทนก็ได้นะครับนะ ที่ช่วงนี้ฮิตมากๆนะครับ สายยืนดักเนี่ยนะ เดี๋ยวเราไปดู skill ของตัวนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนะ อันนี้นะครับคือ skill แรกนะครับ สร้างประแจนะครับเห็นไหม เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็สร้าง land นะครับเห็นไหมแล้วก็สร้างด่านตรวจนะครับ ส่วนอันนี้ก็เบิ้ลครบ3ครั้งนะครับเลือกย้ายไปพื้นที่ไหนก็ได้นะครับนะ skill ของมันเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันครับ ตัวนี้นะครับน้องเลนนะ ตัวนี้ก็มี2เวอร์ชั่นเช่นกันนะครับ เป็นเวอร์ชั่นก่อนโควิดแล้วก็หลังโควิดนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคือแบบ แค่หน้าตาก็กินขาดแล้วครับเท่มากนะ skill แรกนะครับเมื่อตก landmark ของฉันมีโอกาส 80% นะครับเชิญฝ่ายตรงข้ามภายในแถวมาและติด mark นะครับนะ และเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันนะครับมีโอกาส 75% warp ไปหาฝ่ายตรงข้ามที่มี mark ของเราอยู่นะครับนะ แต่ warp ของเราเนี่ยจะสามารถเลือกไปพื้นที่ไหนก็ได้ครับภายในแถวนั้นนะครับที่ศัตรูที่มี mark เนี่ยยืนอยู่นะครับนะ ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark มีโอกาส 60% ครับเราสร้าง landmark ด้วยนะครับนะ ก็เป็น skill โดนแมวเหมียวนะครับและ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark นะครับจะมีโอกาส 65% ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ debuff นะครับ ทำให้ skill แลจี้จำกัดครั้งเนี่ยจะเหลือศูนย์ทันทีเลยครับและไม่สามารถ recharge ได้นะครับนะ อันนี้คือ skill ของตัวเลนนะครับ คงไม่ต้องถามนะครับว่าตัวเลนเนี่ยสายอะไรนะครับ แค่ skill ก็ชัดเจนมากอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวสายล้มละลายนะครับที่ดักสายวิกได้ดีมากครับและ เป็นตัวดักทางบีฮองลังแบบขั้นสุดยอดนะครับนะ บีฮองเจอตัวนี้คือแบบหงอยเลยครับนะ คือตัวนี้ skill ของมันอ่ะเก่งหมดเลยครับ ไม่มีอะไรที่แบบไม่ว้าวอ่ะนะ ผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้น้องเลนนะครับ ยังไงเราก็ต้องปิดครับถ้ามันมาเมื่อไหร่นะ มีหมื่นหมดหมื่นน่ะผมบอกเลยครับตัวนี้นะ ถ้าให้ผมทายนะครับเซิร์ฟเรานะเปอร์เซ็นต์ skill เนี่ยน่าจะลบสัก 5-10% ต่อ skill นะครับ เราก็ต้องรอลุ้นกันไปนะครับนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ของตัวเลนกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันนะครับบัตรเชิญภายในแถวนะครับ นี่นะ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วน mark เนี่ย คงไม่ต้องถามนะครับว่า mark เป็นยังไงนะ น่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับ โดดเด่นซะขนาดนั้นนะ ส่วนนี้นะครับเห็นไหมเมื่อกี้อ่ะ เป็นเอฟเฟกต์นะครับ debuff ที่ทำให้ recharge ไม่ได้นะ แล้วก็ ทำให้ skill กับจี้เนี่ยที่จำกัดครั้งเหลือ0นะครับ แต่ว่า skill พุ่งเรายังไม่ออกนะ นี่นะครับ skill พุ่งออกแล้วนะเห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้นะครับ บายครับบัตรเชิญปาร์ตี้ ผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้ของจริงครับเก่งมากนะครับ ขอแค่มี land แถวละหลังอะ เล่นชิลเลยครับ skill พุ่งออกหน่อยมะ นี่นะครับ ของโคตรดีอ่ะ ผมละอย่างชอบนะครับ skill ของน้องเลนเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับนะ ผมบอกเลยครับว่าเก่งมากตัวนี้อยากได้สุดๆเลยครับนะ ตัวละครที่น่าสนใจนะครับก็มีแค่2ตัวนี้นะครับนะ ตัวอื่นๆเนี่ยนะครับเป็น skill ยำนะครับ เราอย่าไปสนใจมันเลยนะครับนี่นะ เป็นแบบยำล้วนนะครับนะ เดี๋ยวเล่าไปดูจี้กันบ้างครับนะ EP ที่แล้วเนี่ยผมพูดจนถึงจี้นี้นะครับ น้องหมีทำลายเต่านะ skill ของมันเนี่ยนะครับเมื่อตกพื้นที่เดียวกับฝ่ายตรงข้ามนะครับมีโอกาส 55% ทำลายเต่านะครับนะและเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันเพิ่มค่าผ่านทาง 200% นะครับ จี้นี้นะครับผมว่าเฉยมากนะครับไม่ว้าวอะไรนะ แต่ว่าอาจจะใช้ดีนะถ้าเจอสายวิกนะครับ ทอยไปทำลายเต่าตรงๆเลยก็ได้นะครับนะ จี้ต่อมาครับ แปรงทาสีนะครับนะ จี้นี้เนี่ยเซิร์ฟเรามีแล้วนะครับนะแต่เปอร์เซ็นต์ของเซิร์ฟไต้หวันครับ75นะครับ น่าเล่นกว่าของเซิร์ฟเราเยอะเลยอ่ะนะครับนะ เซิร์ฟเราแค่60นะครับน้อยมากนะครับ จี้ต่อไปครับ กับดักของ spy นะครับ จี้นี้ก็เข้าเซิร์ฟเราแล้วนะครับ แต่ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นธรรมดานะครับ อันนี้นะ เปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยครับ แต่ของไต้หวันเนี่ยจะมี2เวอร์ชันนะครับ อีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ย จะบวกเปอร์เซ็นต์โอกาสวางกับดักนะครับ 15% นะ ทำไมเซิร์ฟเราไม่เอาเวอร์ชันนี้มาครับ 60% เนี่ยบางเกมนะ เหมือนไม่มีจริงอ่ะ เหมือนมันติดบั๊กอ่ะนะครับ มันไม่ออกเลยนะ จี้ต่อมาครับ น้องหมี landlord นะครับ หรือว่าหมีเจ้าของอาคารนะครับนะ จี้นี้ก็เข้าเซิร์ฟเราเรียบร้อยแล้วนะครับ มา2เวอร์ชั่นเหมือนกันเลยครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เท่ากันครับนะ จี้ต่อมาครับ น้องโดนกันวิกนะครับนะ มี2เวอร์ชั่นนะครับ จี้นี้นะ skill ของจี้นี้นะครับ มีโอกาส 80% ป้องกันการป้ายสีของฝ่ายตรงข้าม ป้องกันการทำลายเมืองนะครับ และเมื่อฝ่ายตรงข้ามจะวิกนะครับ มีโอกาส 90% ขังฝ่ายตรงข้ามนะ จี้นี้ก็คือจี้โคตรป้องกันนั่นเองนะครับ เอาไว้ใช้การป้ายสีได้ดีนะครับ ป้องกันทำลายเมืองเนี่ยผมเฉยๆนะ เจอไม่ค่อยบ่อยนะครับ แล้วก็มีการวิกด้วยนะครับ แถมไม่จำกัดครั้งนะครับ และเปอร์เซ็นต์ก็สูงด้วยนะ 90 เลยนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับ แต่บางทีมันก็แอบดูรกช่องนะครับ สำหรับจี้นี้นะผมให้กลางๆครับ มีก็ดีนะครับ ไม่มีก็คงไม่เป็นไรนะครับนะ ผมชอบตรงป้องกันการป้ายสีเนี่ยแหละนะครับ ผมเบื่อบีฮองลังนะ เจอมันทีไรนะครับ โดนป้ายสีรัวๆนะครับนะ แต่จี้นี้ไม่ได้กันดูดหรือว่าการบัตรเชิญนะครับ เหมือนจะเน้นเอาไว้กันพวกสาย victory นะครับนะ จี้ต่อไปครับ อุปกรณ์เขียนแบบ UFO นะครับนะ จี้นี้เนี่ยผมสนใจมากเลยนะครับ skill ของจี้นี้นะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 30% นะครับ เลือกย้ายไป 8 ช่องข้างหน้า และลากศัตรูที่อยู่ระหว่างทางไปด้วยนะครับนะ และเมื่อก่อสร้างมีโอกาส 75% ครับ อัปเกรดเป็น landmark ทันทีนะครับนะ แต่ว่า skill ที่อัปเกรดเป็น landmark เนี่ย 30% ต้องออกก่อนนะครับ จี้นี้นะครับ ความสามารถของมันเนี่ยจะเหมือนกับ skill ของตัวเพ่ยๆนะครับนะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นย่อส่วนนะครับ เปอร์เซ็นต์น้อยลงเยอะเลยครับนะ ผมค่อนข้างเสียดายนะ ตรงที่จี้เนี้ยเปอร์เซ็นต์ต่ำมากครับ แค่ 30 แต่ว่าเราอย่าลืมครับ แปลนลอยฟ้าเซิร์ฟเรา 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่มันออกซะเหมือน 100% นะครับนะ ผมอยากให้จี้นี้เข้าเซิร์ฟเราแล้ว บวกเปอร์เซ็นต์เป็นสัก 40 ถึง 45 นะ จะเก่งแบบโคตรเก่งเลยครับนะ แต่ว่าถ้ามา 30 จริง ตัวผมก็หาอยู่ดีนะครับ เพราะว่าอยากได้ครับ ผมไม่คิดว่า skill นี้จะมาเป็นจี้นะครับ เอาตรงๆนะ ชอบมากเลยครับ ส่วนจี้ต่อไปนะครับ เป็นน้องหมวกใหม่นะ เป็นหมวกหุ่นไล่กานะครับ ผมบอกเลยว่าจี้นี้ต้องมีทุกคนนะครับ skill ของจี้นี้นะครับ เพิ่มคุมเต่า 53% เมื่อใช้คู่คี่บวก 10% นะครับ หลังจากผ่านฝ่ายตรงข้ามโดยการทอยเต่านะครับ มีโอกาส 80% ทำให้ศัตรูกลายเป็นหุ่นไล่กานะครับ หุ่นไล่กาเนี่ยจะทำให้ skill ไม่ออกเลยนะครับ ทุกอย่างเลยนะ กลายเป็นตัวละครง่อยๆนะครับ ที่ไม่มี skill อะไรเลยนะครับ หลังจากโดน skill บังคับย้ายเช่น ดูดหรือว่าบัตรเชิญนะครับ หรือหลังจากทอยเต่าใน turn ของตัวเองนะครับ จะกลับสู่ร่างเดิมนะครับนะ ผมบอกเลยว่าหมวกนี้ต้องมีทุกคนนะครับ สามารถใส่ได้กับทุกตัวทุกสายเลยนะครับ ไม่ว่าวิกหรือล้มนะครับ ใครไม่มีจี้นี้ถือว่าโคตรพลาดครับนะ และเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูกลายเป็นหุ่นไล่กาเนี่ย 80 นะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับนะ จี้นี้มายังไงก็ต้องหาให้ได้ครับ มีหมื่นหมดหมื่นครับ บอกเลยนะ จี้ต่อไปนะครับ บัตรเชิญปาร์ตี้อาร์มอร์นะครับ มาเซิร์ฟเราแล้วนะครับ แต่ของเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยจะเป็น 75% นะครับ ก็พอเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยบัตรเชิญปาร์ตี้ปกติก็ 75 นะครับ อย่าเอาไปเทียบกับเซิร์ฟเรานะ ส่วนตัวผมชอบเซิร์ฟเรามากกว่านะครับ ไม่ให้บัตรเชิญมันโกงเกินไปนะครับเซิร์ฟเราอะนะ ก็สำหรับจี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ก็สำหรับตัวละครเด่นๆนะครับ ที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟเรานะ นิโคเข้าแล้วครับ มีน้องลิลิธนะครับ น้องเลน แล้วก็ชิเอลนะครับ3ตัวนะ 3 ตัวนี้เนี่ยจะมี skill เฉพาะตัวนะครับนะ ถ้าให้ผมทายนะครับว่าตัวอะไรจะเข้าก่อนเนี่ย ผมเดาว่าตัวชิเอลครับ แล้วก็เป็นลิลิธนะครับ แล้วก็เลนนะ ตามลำดับนะครับ เพราะชิเอลเนี่ยอ่อนสุดใน 3 ตัวนี้เลยนะครับ ควรจะมาเร็วๆ เพราะว่าถ้ามาช้ากว่านี้เนี่ย มันจะกลายเป็นตัวธรรมดาครับ ไม่ได้ว้าวอะไรนะครับนะ เพราะสายด่านตรวจเนี่ย ผมเล่นลิโกลิกาซะเบื่อแล้วครับ เอาจริงๆนะ ส่วนจี้เนี่ยความเป็นไปได้สุดเลยนะ ไม่ใช่จี้ที่ผมพูดถึงไปเลยครับแต่เป็นจี้นี้ครับ เป็นหมวกป้องกันนะครับนะที่น่าจะเข้าเซิร์ฟเรานะครับในเร็วๆนี้ เพราะว่าอีเวนต์ลูกอมดาวที่เราอยู่ในตอนนี้เนี่ยณวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับ นาเดียในเซิร์ฟเราคือแบบโคตรเยอะนะครับ เล่นด่าน arena เจอแต่นาเดียนะครับ จี้มือใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับเจอเกือบทุกเกมอ่ะ หมวกป้องกันมันก็น่าจะอีกไม่นานครับก็คงจะมาแล้วนะครับ ส่วนจี้อื่นๆเนี่ยก็คงทยอยตามกันมานะครับนะ ก็ต้องรอดูกันไป ว่าจะเอาอะไรเข้าก่อนเข้าหลังนะครับ ยังเหลือแปลนมุมพิเศษอีกนะครับแล้วก็รองเท้านินจานะครับที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไต้หวันเลยนะครับเซิร์ฟเราก็ยังไม่เข้านะ แต่ผมว่าอีกไม่นานหรอกนะครับเดี๋ยวก็มานะ ก็สำหรับ EP นี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนะ ก็เอาไว้เจอกันใน EP ต่อไปนะครับนะถ้าใครชอบนะครับก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ คลิปแนวให้ความรู้เนี่ยผมใช้เวลาทำนานมากเลยนะครับนะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ วันนี้ผมไปละครับบ๊ายบายครับผมทุกคน